วันนี้จะทำอาหาร ผมดูให้กำลังใจผมด้วยนะฮะผมอยากจะรังสรรค์ออกมาให้ อร่อยที่สุดเลยครับ
สวัสดีครับ Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ดทำไมไม่ตื่นเต้นเลยอะ
ยิง
อะไร สวัสดีปีใหม่ทุกคน ปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว แล้วก็โควิดก็กลับมา แล้วก็เราก็ได้ลงโพสต์ใน story ใช่ไหมว่าทำอาหาร
เออให้ทำอาหาร
หรือว่าสั่งออนไลน์ คนก็โหวตแบบทำอาหารประมาณ
อืม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คลิปเนี้ยเราก็เลยจะทำอาหาร เดี๋ยว
เพื่อต้อนรับ
เพื่อต้อนรับตากล้องคนใหม่ด้วย
ตากล้องคนใหม่ดีไหมแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อตินครับ
ตินเนี่ยเคยเป็นตัดต่อ เออ เห็นชอบบ่นๆว่าแบบตัดอย่างเดียวแล้วเบื่ออยากจะออกถ่ายบ้างอะไรอย่างนี้เออ
อยากออกไปกินบ้างเออ วันนี้ก็เลยคิดว่าจะทำอาหารในออฟฟิศ
เธอทำเมนูอะไร
สิ่งที่คิดไว้ก็คือ
โอ้ยเมื่อยแล้วขย่งเยอะเกินนั่งเลยแบบมัน
คือเราอ่ะจะพาตินอ่ะไปซื้อวัตถุดิบ
เออ
ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต
น่า
ซื้ออะไรก็ได้
อืม
มีงบให้ห้าร้อยบาทอ้าวไม่ไปด้วยกันเหรอ
อ่ะ เดี๋ยวรอชิม
จริงนะ
เออ
โอเค
ไปซื้อแล้วก็ไปทำมา รอกิน
และนี่ครับถึงแล้วฮะ Central Food Hall ครับที่จะพาน้องตินมาเลือกซื้อวัตถุดิบอยากเอาอะไร
เนื้อดิเนื้อดิ
ไปเลือกกันเลยเหรอป่ะอ๋อลืมบอกสวัสดีครับบอลจากรายการตัวแตกครับ
นี่ไม่ลืมแนะนำตัว
เฮ้ยไม่ลืม ต้องมีรถเข็นดิเฮ้ยมีงบตั้งห้าร้อยนี่ฮะติน
โอ้โหอร่อยเนื้อแม่งก็จะหมดแล้วพี่
เฮ้ยนี่เป็นไง ไปดิออสเตรเลีย
เป็น เป็นไงงบห้าร้อยครับทุกคน
วากิววากิว
ถามได้นะ
อืมพี่ครับมีเนื้อตัวไหนที่แบบถูกๆบ้างพี่
จะเป็นอันเนี้ยค่ะออสเตรเลียแต่ว่าจะเป็นเกรด บี
แปดร้อยห้าสิบนี่คือต่ออะไรอะกิโล
ใช่ค่ะต่อกิโลอันชิ้นหนึ่งก็จะตกประมาณสองถึงสามขีด ชิ้นไหนดีคะ
ชิ้นที่เล็กที่สุดฮะ
สองร้อยสิบเจ็ดบาท
สองร้อยสิบเจ็ดบาทเอาวะเดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวตั้งอีกสองร้อยแปดสิบสามพอปะ
พอพอพอเอาเลย
โอเคเอาครับ
ใส่น้ำแข็งไหมคะ
เพิ่มตังค์ป่ะพี่ อ๋อไม่เพิ่มนะโอเคครับ รายต่อดีพี่
ไมโลป่ะไมโลไมโล
เฮ้ยเนื้อไมโลก็น่าสนนะ
ดีป่ะ <laughs> เอาดิ
รออะไรอะครับ
เต้าหู้ไข่ป่ะติน
เฮ้ยไม่เอาพี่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 นี่นี่เอานี่นี่
ฮะ
กิมจิกิมจิเออดีเลย
อันนี้เหรอโอเคยี่สิบห้าบาทเมื่อกี้ไมโลสามสิบสามฮะสองสองห้าก็เยอะอยู่นะเอาไงต่อดี
นี่เลย เอออันนี้เลย
กรีกโยเกิร์ตเนี่ยเหรอเท่าไหร่นะยี่สิบบาท โอ้โหว่าถ้าลุยแต่ละอย่างปวดหัวเลยเนี่ย ทำอะไรวะติน
อยากกินเงาะเหรอพี่
ชิบหายแล้ว
แต่เราจะไปทำอะไรได้วะพี่
ใส่ลงมาใส่ลงมา
เจ็ดสิบหกบาท
เออใส่ลงมาเลย ป๊าบ
เราขาดแบบแป้งไหมคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตทั้งหน่อยไหม
เออเออแป้งพวกแป้ง มักกะโรนีไหมตินหรือไงดีหรือเส้นบุกดีผอมๆได้ได้ได้ร้อยยี่สิบเก้าลบห้าสิบสองเหลือเจ็ดสิบเจ็ดบาทครับทุกคน
เอามันบดเนี่ย ไปซอสดีกว่า
มึงว่าไง ซอสอะไรเดียซอสพริกเหรอเผ็ดเผ็ด
หม่าล่า
ไปไปหาหามาล่าไป
เฮ้ยพี่บอลผมเจอซอสหม่าล่าแล้ว
ฮะ เกินงบปะเนี่ยฮะเราเหลือเจ็ดสิบเจ็ดเองติน
หรือเราจะควักเองไหม
ควักกับควักได้อยู่แล้วแต่มันไม่น่าดีนะ
อ๋อไม่ดีต่อบริษัทอะเด
ไม่ดีต่อกูเนี่ย
<laughs> แต่สุดท้ายผมให้พี่เลือกเลยดีกว่าว่าพี่อยากกินซอสอะไร
ไม่เอาซอสได้เนื้อมันต้องคั่วเกลืออย่างเงี้ย
มาทางหล่อแล้ว
ก็ต้องทำอะไรให้คนในออฟฟิศกินได้บ้างเราเป็นบริษัทอาหารเดี๋ยวท้องเสียไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อืม อืมสวยใช่โอ้โห
เฮ้ยเกลือเหมือนกัน
เฮ้ย
อันนี้ด้วย
เฮ้ยแต่ข้างบนเมื่อกี้เราไม่เอานู้นเนี่ยเราก็เหลือนิดนึงนี่นี่ได้ปะ ห้าสิบบาทนี่มันต่างกันไงวะอ๋อเม็ดใหญ่กับเม็ดเล็กเอาไงดีอ่ะนี่ขัดตัวเลยนะเม็ดขนาดนี้
เราเม็ดใหญ่ดิเราชอบอยู่แล้วอะไรใหญ่ๆอ่ะ
ได้ดิครับไปครับครบครับไปฮะ
อยู่ในงบครับทุกคน
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ออฟฟิศครับ นี่แล้ววัตถุดิบที่เราได้มาทั้งหมดครับผม
ไหน ได้อะไรมาบ้าง
เอาไฮไลท์ก่อนเลยนะ นี่เนื้อหนึ่งชิ้นครับผม
เงาะ
เกลือหิมาลายา
อ่าเอออันนี้เข้าได้เออ
mashed potato
อ่าอ่าโยเกิร์ตอ่า
ไมโลแล้วก็กิมจิ
ใช่เหรอ
ใช่
เจ็ดอย่าง
เออ
ในตู้เย็นมีเนยไหม
มีมีมี
ขอขอใช้ตัวช่วยได้ป่ะเพราะวัตถุดิบที่มึงหามาเนี่ยตินแบบมันมันไม่เอื้อกันไง
อ่าไหนสรุปจะทำอะไรเนี่ยงงยังไม่รู้เลย
ก็น่าจะเป็นเนื้อแล้วก็หมักกับน้ำเงาะ ท็อปปิ้งด้วยไมโลประมาณนี้อีกอันหนึ่งก็เป็น mashed potato คลุกกับกิมจิสวยปะ
หรือย่างเนื้อฮะอันนี้ใส่กับเกลือ
อืม อืม
อันนี้เป็นซอสเอาไว้กินเนื้อคู่กับอันนี้ไว้ dip dip ไว้โรยใช่อันนี้ก็เป็นเสิร์ฟคู่เป็นแบบท็อปปิ้งอ่ะฮะในจานเดียวกันอ่ะมีเนื้อฮะมี mashed potato
อืม เฮ้ยอันนี้ดูดีกว่านะ กูจะเอา เอาอันนี้ไปหมักอันนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะลองดูก็ได้
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเริ่มจากเนื้อกันเนี่ยไฮไลท์ของเรานะอ่าตั้งเตาใช้เนยประมาณสักครึ่งก้อนดีไหม
ลองดูอ่ะ
ต่อไปนะฮะระหว่างรอเนยกำลังละลายได้ที่เลยเนี่ย เอ๊ะละลายได้ที่อะไรวะ <laughs> รอรอเนยละลายเราก็จะมาหมักเนื้อหมักเนื้อ เป็นไงขั้นตอนต่อไปคือจะหมักเนื้อโดยเกลือแล้วก็พริกไทย พริกไทยไม่มี
ไม่ใช่ ยืมอีกยืมยืมหน่อยยืมหน่อย
ยืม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 หน่อยยืมหน่อยเกลือมันก็ซื้อโอ้โหซื้อมาอย่างใหญ่เลยนะ โอ้โห
โอ้โห
แล้วก็บิดตามด้วยนี้ อือหือ โอเค นี่เสร็จแล้วหนึ่งข้าง เกลือมาเป็นเกล็ดเลย เนี่ยหลังจากที่เราหมักเนื้อเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยเราจะเอาไปเซียต่อ อืม ดูดิอืมเริ่มดี
โอ้โหน่ากินจัด
ถ้าต้องเริ่มมีไฟ รู้ว่าปกติไม่เคยทำอาหารเลย มีทำก็คือค่ายลูกเสือรอดออะไรพวกเนี้ย
แค่ให้ลูกเสือ โหนานอยู่อะ
อันนี้เหมือนเป็นแบบเมนูที่ดีที่สุดในชีวิตเลยนะนี่ที่เคยทำคุณดูให้กำลังใจผมด้วยนะฮะ ผมเดี๋ยวจะรังสรรค์ออกมาให้ อร่อยที่สุดเลยฮะ
อุ้ยหอม
เฮ้ยหูเป็นไง
เฮ้ยเป็นไง
กินเนื้ออย่างเดียวเลยได้ปะ
ไม่ได้ต้องครบสูตรดิ
โอ้
ว้า
โอ
เฮ้
วเฮ้ย
้
ย
ชิมเหรอ เฮ้ยเป็นไงบ้าง
อืม
อร่อย
เค็มไปนิดนึงแต่ว่าดี ต่อ
พักไว้ก่อนซอสต่อซอสต่อทุกคนหุยผ่านว่านั่น eatguide บอกอร่อยครับผม ต่อไปเป็น mashed potato กิมจิ อย่างแรกคือต้มน้ำก่อนให้เดือด ต่อไปเราก็จะใส่ mashed potato ของเราเข้าไปฮะ มันมาเป็นผงแบบนี้นี่ อุ้ยอุ้ยมันหนืดนะเนี่ย มันหนืดนะเนี่ยทุกคน รู้สึกน้ำไม่พอว่ะ หายละ
A few moments later.
นี่นะครับ เราก็แก้ไขด้วยการใส่น้ำเพิ่มไปนิดนึงเมื่อกี้ ไม่งั้นมันจะแห้งเกินไป นี่เราก็เราใช้ตัวช่วยหลักเหมือนเดิมเข้าไปเพื่อเพิ่มความหอม อืม
แล้วกิมจิใส่ตอนไหนอะพี่
เดี๋ยวใส่เลย นี่
โหพี่แม่งไม่น่ากินเลยว่ะ
mashed potato กิมจิของเราก็น่าจะได้ที่แล้วครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราพักไว้แล้วก็เดี๋ยวทำตัวไฮไลท์ของเราน้ำซอส มามาครับผม อันนี้เป็นน้ำซอสที่เด็ดของเรา อันนี้คือคิดค้นมานานมากที่เป็นสูตรนี้แบบดั้งเดิมเลยโยเกิร์ตแรมบูแทนเป็นไงชื่อดูดีอะ หลังจากเราใส่เงาะไปแล้วเนี่ยฮะเราจะใส่โยเกิร์ตลงไป แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆเคี่ยวแล้วมันก็จะเหนียวหนืด
กระซิบทำไมพี่กระซิบทำไม
ให้ดูเป็นสูตรลับ
<laughs>
นี่เราใช้เวลาเคี่ยวอยู่ประมาณหนึ่งครับ จนมันได้ที่นี่ก็หนืดประมาณนี้
ต้องชิมไหมคะเชฟ
ต้องชิมครับเชฟ หืมเหมือนเมื่อกี้เราบอกว่าเนื้อเราแบบเค็มไปนิดนึงฮะอันนี้แบบหวานแล้วมาตัด นี่คิดว่าแบบอร่อยเลยอะจริงๆ และนี่นะฮะขั้นตอนสุดท้ายเรามาจัดจานกันดีกว่าลืมบอกว่าล้างมือแล้วใช้ใช้มือได้ครับ อืม สวยอยู่นะอย่างไอติมเลยดูดิแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะเราจะโรยสูตรเด็ดของเราลงบนตัวเนื้อครับผมเพื่อตัดเค็มนิดนึง
กินได้เหรอวะใช่เหรอขอครึ่งหนึ่งได้ไหมไม่โรย
ทะดานเสร็จแล้วครับผม
ชื่อเมนูชื่อว่า
ชื่ออะไรทีวะ ไม่ออกช่วยตั้งหน่อยช่วยตั้งหน่อย
เนื้อกิมจิไมโลเหรอ
ไงน้ำซอสเงาะนึกออกปะเออต้องเป็น
ไม่เราต้องตั้งชื่อให้มันเป็นศิลปะ
เอ
ชื่อศิลปะต้อง
อ Beef on the beach นี่ก็ดูเป็นชายหาดอยู่นะชีสเนี่ยเป็นชายหาดนี่เป็นทรายเป็นแบบ
เรียกว่าบีเออ เออนี่ทราย
โอ้ยเพิ่มเพิ่ม
sand อะไรอย่างเงี้ย
ทราย
สายเข้าไปอีกเพิ่มสายเข้าไปอีก
เพิ่มทรายเพิ่มทรายเข้าไป
พอแล้ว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 
ใช่
ไหนลองซิไหนลองซอสก่อน
ว่าชิมทีละองค์ประกอบ
ชิมที่ออกมาก่อน
เฮ้ยอันนี้ผ่านนะ
จริงเหรอ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยลองอันนี้
สุดยอดนี้
เริ่มแบบแล่มแต่ก็กินได้เดี๋ยวลองทุกอัน
ได้ความคิดสร้างสรรค์
อะไรนะเออความคิดทั้งสรรค์ผ่านนะจานเนี้ยนี่เรา
เออ
เข้ามาเข้ามา
เรียกคนมาช่วยกิน
เนื้อเนื้อเนื้อ
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็วนี่ต้องราดซอสหน่อย
เฮ้ยโอเคเลย
ตาแป๋วเลย
โอเคเลย
หยิบหยิบหยิบลอง
หญิงหญิง
กินเนื้อไม่ได้
อ่ะงั้นกินอย่างอื่นกิน
อ๋อเออว่ะงั้นกินอย่างอื่นกินอย่างอื่นตรงนี้ได้ตรง
ไอ้เหี้ยอ่ะตีนตีน
ติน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 มา
อ่ะตีนดิเออ
ตีนตีน
อะไร โอ้โหพี่
เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน
อยากกินเงาะว่ะพี่เฮ้ยเนื้อไมโลก็น่าสนนะ
เอาดิ
กินไม่ได้ป่ะพี่
ไหนเชฟต้องลองแบบมีไมโลดิ
ของพี่นี่ต้องกินกับเงาะคู่เงาะ เขาจะหาว่าเราไม่ไม่เอาของกินมาทำเล่นไงพี่
ดูหน้าพี่นัทดิ
อร่อย
เป็นไง
อร่อยเหรอไม่
อืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ตาแป๋วเลยตาแป๋ว
ไม่พูดถึงเรื่องตาแป๋วหลายคนถามว่าไอ้ eatguide อะโลโก้ chipmunk ใช่ไหมคืออะไรไอ้ขึ้นรูปว่าใครใครเหมือนกว่า
เหลือทั้งคู่เลย
ผ่านไหมให้ผ่านไหม
ผ่านให้ผ่านสำหรับทำอาหารครั้งแรก
ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกดไลค์เยอะๆกดแชร์เยอะๆด้วยนะ
ได้แล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นโควิดก็รักษาเนี่ยรักษาตัวกันด้วยนะครับผมก็อยู่บ้านกันเยอะๆเนาะไปไหนเนี่ยก็ใส่แมสป้องกันด้วยนะครับ Happy New Year อีกรอบนึงนะครับขอให้เป็นปีที่ดีนะครับผม
บ๊ายบายครับ